ตี 4 ครึ่งพี่น้อง ลุกแล้ว ตื่นแล้ว ฝนตกเบิดคืนเลย เมื่อคืนนี่ ตกหนักอีกต่างหาก ตกหนักช่วงประมาณเที่ยงคืนมั้ง เที่ยงคืนตี 1 นี่แหละ บ่แม่นตกธรรมดาเด้ ตกแบบ โอ้ย เอาเป็นเอาตาย ตอนนี้ก็บ่ทันหยุดเลยเนี่ย ผมลุกขึ้นมาแล้วล่ะ ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำแล้วก็ได้เวลาตื่นพอดีคือกันนั่นแหละ ก็เลยลุกมาหาล้างหน้าล้างตา เบิ่งนั่นเบิ่งนี่จักครู่ก่อน เป็นไดหมู่เจ้า ตื่นกันยัง มันเป็นพายุเข้าหรือใดบุ แต่ผมก็ว่าเป็นปกตินี่แหละ เพราะว่ามันจะเป็นบุญข้าวสาก มื้ออื่นมื้อฮือนี่ วันอาทิตย์นี่ จะเป็นบุญข้าวสากแล้ว มา มาพี่น้อง ตื่นแล้วก็มาหาเบิ่งหม้อกาแฟเนี่ย ผมต้มน้ำกำลังเดือดพล่านๆ อยู่พุ่นนะ เอาละ เอาละ ส่ำนี้ก่อน ผมหากาแฟกินจักถ้วยจักแก้วก่อน นั่งเบิ่งข่าวเบิ่งคาว ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง